ส่วนประกอบที่ที่บ้านทุกคนต้องมีนะครับก็คือไข่ไก่อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราหิวๆนะครับข้าวกับอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งเอามาผัดกับไข่ก็อร่อยแล้วนะครับวันนี้ขอทำมะเขือเทศผัดไข่ครับเราใช้ต้นหอมนะครับทั้งหมด2ต้นซึ่งเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนใบนะครับสีเขียวนะครับเราก็หั่นเป็นท่อนเล็กๆครับผมส่วนที่เป็นโคนสีขาวๆตรงนี้ครับรสของเขาจะค่อนข้างฉุนนะครับเดี๋ยวเราจะไปผัดพร้อมกับส่วนประกอบของกระเทียมนะครับดังนั้นหั่นสีก่อนก็ได้ถ้าต้นใหญ่นะครับแล้วเราก็ซอยเอาไว้เลยครับ สำหรับมะเขือเทศนะครับเราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นนะครับเวลาที่เราทำมะเขือเทศผัดไข่นะครับเราก็ต้องดูด้วยว่ารสชาติของมะเขือเทศของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้ามะเขือเทศของเราเปรี้ยวมากเวลาที่เราปรุงให้เราตัดรสด้วยน้ำตาลแต่ถ้ามะเขือเทศของเรานะครับหวานหวานจืดๆนะครับเราอาจต้องมีตัวช่วยเช่นเวลาที่เราปรุงต้องใส่น้ำส้มสายชูเพิ่มนะครับหรือบางคนก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปช่วยนะครับอันนี้ก็คือว่าเวลาที่เราทำอาหารโดยใช้ส่วนประกอบที่มาจากธรรมชาตินะครับที่มันอาจจะรสชาติไม่สม่ำเสมอนะครับเราก็ต้องปรับไปตามสถานการณ์นะครับอันนี้เราก็หั่นนะครับหั่นให้เป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการเลย ในส่วนของไข่ไก่นะครับเราจะปรุงรสอย่างง่ายๆนะครับซีอิ๊วขาวเหล้าจีนน้ำมันงาครับผมพริกไทยเล็กน้อยครับ เพื่อความง่ายในการปรุงเดี๋ยวเราจะนำส่วนประกอบของไข่นะครับไปปรุงให้สุกในกระทะนะครับให้สุกประมาณ 80% ก่อนครับ ใช้ได้แล้วครับปิดไฟนะครับนำออกจากความร้อนครับแล้วก็พักไว้ก่อนครับในกระทะใบเดิมนะครับไม่ต้องล้างกระทะนะครับน้ำมันอีก1ช้อนโต๊ะนะครับต้นหอมส่วนสีขาวที่เมื่อกี้เราแยกไว้นะครับกระเทียมครับตรงนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับเพื่อนๆบางคนอยากจะใส่หอมสับเป็นชิ้นเล็กๆใส่ขิงได้หมดเลยนะครับเอาละครับพอเขาเริ่มสุกแต่ยังไม่เปลี่ยนสีนะครับมะเขือเทศครับคนจะปรุงอย่างง่ายๆนะครับวันนี้ใส่น้ำตาลเล็กน้อยครับเพื่อตัดรสกับมะเขือเทศนะครับเกลือหยิบมือนะครับเอาฝากระทะนะครับครอบไว้นิดหนึ่งนะครับการที่ปิดฝาไว้ก็จะเป็นเหมือนการสตีมนะครับทำให้เนื้อมะเขือเทศข้างในเนี่ยร้อนทั่วดีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเอาฝามาปิดแบบนี้ครับเพราะเราต้องการให้มะเขือเทศของเราได้รับความร้อนถึงตัวเนื้อข้างในครับคนปิดฝาไว้ประมาณ2นาทีนะครับเนี่ยฮะน้ำของมะเขือเทศก็จะออกมาเล็กน้อยนะครับคนเล็กน้อยครับมะเขือเทศของเราก็จะร้อนดีแล้วนะครับเร่งไฟเลยครับผมหลังจากที่เราเร่งไฟนะครับใส่ไข่ไก่กลับลงไปครับแล้วก็ผัดให้แห้งขึ้นนะครับ ต้นหอมนะครับที่เมื่อกี้เราเตรียมไว้ใส่ลงไปก่อนครึ่งหนึ่งครับคนให้พอเข้ากันนะครับ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับส่วนประกอบของเราจะออกมาเนื้อสัมผัสแบบนุ่มๆนะครับดังนั้นผมจะเพิ่มความกรุบกรอบโดยการโรยหอมเจียวครับต้นหอมส่วนที่เหลือครับเสร็จเรียบร้อยครับสูตรนี้จะสังเกตว่าเป็นมังสวิรัติด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการใส่เนื้อสัตว์ลงไปเพิ่มก็ลองทำได้นะครับไม่มีปัญหาครับรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆก็เป็นอาหารหนึ่งมื้อได้สบายๆเลยครับลองทำกันดูครับ